สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า ROYALENFIELD นะครับ Interceptor หกห้าศูนย์ รถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์หลักพันเท่านั้นครับ มาพร้อมกับของแต่งแล้วก็ที่สำคัญครับ เป็นรถใช้มือเดียว ถ้าใครหาอยู่มาดูครับว่าสวยยังไง เลขไมล์แท้ไหมมา เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะนี่ หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันหน้าจอเรือนไมล์ครับ สวยใสเหมือนใหม่ทั้งสองฝั่งไม่มีรอยขีดข่วนกรอบเรือนไมล์สวยครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าเราด้านข้างเลย ฟังก์ชันการใช้งานครับ สามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวง ปุ่มกดสามารถใช้งานได้ตามปกติ หัวโช้คสวยครับ มาดูฮะนี่ไม่มีรอยขันรอย service แผงข้อบนเดิมสวยครับ ไม่มีรอยคันนี้กุญแจครบสองดอก ดอกสำรองไม่เคยถูกใช้ นะครับคันนี้นะครับตุ๊กตา ตุ๊กตาแฮนด์ต้องบอกว่าตุ๊กตาแฮนด์แต่งนะครับแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับประกับไฟฟ้าเดิมตัวหนังสือสัญลักษณ์ต่างๆไม่มีละลางครับตอนนี้ครับปลอกแฮนด์เดิมตุ้มไปแฮนด์เดิมครับมือคลัตช์มือเบรกครับเป็นของเดิมครับไม่คดไม่งอนะฮะกระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนประกับคันเร่ง นะครับสัญลักษณ์ต่างๆไม่มีเลือนลางครับชุดสีถังเดิมครับเป็นสีแดงดำแบบนี้ฮะฝาถังสวยไม่มีคราบสนิมตัวถังต้องบอกว่าแทบไม่มีภาพขนแมวนะครับไม่มีบุบรักยิ้มนะครับกันรอยด้านข้างเดิมก็มีมาให้ด้วยเบาะนั่งครับเป็นหนังเดิมครับเป็นลาย diamond cut แบบนี้ครับไม่มีขาดไม่มีรูครับที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับ rack ด้านหลังแต่งเป็นอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมครับด้านหน้าครับไม่พอมาพร้อมกับชิวหน้าแต่งด้านหน้าด้วยโคมไฟหน้าครับสวยครับต้องบอกว่าแทบไม่มีรอยหินเลยนะครับแกนโช้คสวยครับไม่มีตามดและรั่วซึมครับบังโคลนหน้าเดิมสีเดิมครับไม่มีขีดข่วนแตกร้าวยางหน้าหลังยังคงเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์ครับจาก Pirelli Phantom ครับสภาพอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเกือบเต็มนะฮะขอบล้อด้านหน้าครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับที่ลวดสวยมีคราบดำบ้างเล็กน้อยครับไม่มีคราบสนิมนะฮะกระบอกโช้คไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยครับไฟทับทิมอยู่ครบมาครับคันนี้มาพร้อมกับการ์ดออยด้านหน้าแต่งนะครับ skid plate ด้านล่างแต่งอีกเช่นกันครับคอท่อสวย ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างขาวใสครับไม่มีไหมนะฮะที่สำคัญครับคันนี้มาพร้อมกับ crash bar ด้านข้างแต่งนี่ฝาวาล์วสวยครับ นะครับ ไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวคลิปเครื่องเต็มสวยครับแข้งเครื่องฝั่งขวาครับรอยกลึงรอยได้ว่าต้องบอกว่า รอยปัดเงาเดิมเรียกแลกเกอร์เดิมนะครับจากโรงงานพักเท้าขวา ยางเต็มครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเบรกหลังไม่คดไม่งอนะครับคันนี้มาเพราะว่าท่อแต่งเป็นท่อบวบนะฮะเป็นท่อแต่งด้วยมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน อัตราติดง่ายครับ รอบเดินเบานิ่งนะครับคันนี้มาอัตราเร่งเป็นไงมาฟังครับผม นะครับ ปิดติดมือครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งครับผมไม่มีสะดุดแน่นอนสวิงอาร์มฝั่งขวาครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่งนะฮะมาดูที่จานเบรกหน่อยมา มาบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อด้านหลังเป็นสีเดิมเช่นเดียวกันไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเสียรวดสวยครับแทบไม่มีคราบสนิมเลยยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ ห้าพัน กิโลเมตรแท้สภาพอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ท้ายเดิมสวยครับไฟท้ายเดิมศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดทั้งสิ้นแล้วคนนี้มาจากจังหวัดเชียงรายเรารับซื้อทั่วประเทศนะฮะใครอยากขายมา add ไลน์มากันครับมาคุยกัน มาครับฝั่งซ้ายครับโซ่เตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานเช่นเดียวกันท่อฝั่งซ้าย ไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับสวยเหมือนใหม่แน่นอนครับพักเท้าฝั่งซ้ายครับยางเต็มนะฮะเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอนะฮะแข้งเครื่องฝั่งซ้าย นะครับรอยต้องบอกว่า เป็นรอยปัดเงาเดิมจากโรงงานแลกเกอร์เดิมครับไม่มีเก็บงานแข้งอ่ะ crash bar สวยฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมนะครับกาวคลิปเครื่องสวยเต็มทุกบรรทัดแน่นอนครับ คอท่อด้านหน้าไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าเราด้านข้างแน่นอนรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูครับแห้งๆใสๆครับทุกจุดแน่นอนครับนี่สไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะฮะกระบอกโช้คด้านหน้าไม่มีรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าต้องบอกเลยว่าเป็นแค่รอยจริงๆครับเพราะนี่คือ ห้าพัน กิโลเมตรแท้มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับเอาละคันนี้ เราเปิดราคาไว้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับดาวเริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทสภาพสวยเหมือนใหม่แบบนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศไม่ว่าคุณจะซื้อสดหรือผ่อนส่งให้ทั่วประเทศครับที่สำคัญครับ ฟรีของเหลวใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบได้รถสดใหม่ของเหลวใหม่ทั้งคันและที่สำคัญครับ เงินสดลดได้อีกฟรีค่าโอนอีกเอาเป็นว่าใครหาอยู่สำหรับ Interceptor หกห้าศูนย์ ตอนนี้ที่ร้านเรามีให้เลือกกว่า หกถึงเจ็ด คันมาเลือกครับว่าชอบแบบไหนสีไหนแต่งแบบไหนตอนนี้ครับมีตัวเลือกเยอะมากแล้วเจอกันครับ Thunderbike นนทบุรีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ